อ้าวกองเฟืองใหญ่แท้เนาะกองเฟืองทุกคน มาเบิ่งปล่อยควายเนาะควายพอเท้า โอ้ควายเอ๊แต่เนาะ ยังสี่โต ยังสี่โตว่ะ แปดโตอยู่ก็เลยโอ้ทางนั้นได้แล้วบ่ โอ้ถึงเยอะเนาะ อ๋อตัวนั้นหลอกเกิดเด้อนี่ โอ้เลี้ยงงัวเลี้ยงควายอยู่ที่เมืองคำทุกคนควายพ่อเฒ่า นี่ บรรยากาศยามเช้า หลังจากเว้าเสียงมาฮอดมื้อวานนี่ก็ มืดแล้วเนาะอันนี้ ไอ้มิว มาปล่อยควายนำเฮือพ่อเฒ่าป่ะ นี่มาปล่อยควายพ่อเฒ่าป่ะ นี่โอ้ควายงามเนาะ โอ้กองเฟืองอ่ะเยอะแท้เยอะว่าเนาะ
ลองดูไปได้บ่ลองดู
เอาหังเกิดเลยตัวนั้นน่ะ
ตัวของที่เกิดแล้ววางเงาอยู่
โอ้ออกบ่ไหลเด้อเด้ไปกินหญ้าบ่ไหลเด้อสิได้จะได้อัน เห็นน้องควายแล้วจะได้สมาชิกใหม่แล้วบ่นั่น
เอ๊ะว่ายังนอนอยู่
เออลูกบ่ไหลเด้อเนาะ อืมนี่ก็คือวิถีชีวิตของ ชาวบ้านเพียงจันทน์นั่นก็คือพ่อเฒ่าทุกคนพ่อเฒ่าแม่เฒ่าเขาเจ้าเลี้ยงงัวเลี้ยงควาย เอาจิเกิดได้เลยนี่ได้นำก้นไว้บ่ <laughs> เฮ้อ
น้องเยอะปานนี้ว่าบ่สิเกิด
อ่าลอกเกิดแล้วเนาะ โอ้นี่ เกียมเลยนี่เกียมออกสำสิกไม้แล้วตัวนี้อะ ขี้งัวขี้ควายขี้ควายแบบนี้จะไปเสื้อนาเนาะ จะไปเสื้อนาแล้วก็เป็นฝุ่นเป็นปุ๋ยนะ โอ้หมักทัน หมักทันเอแต่หมักทันเนาะ เป็นเอในหมักทัน สบไปนะว่าตัวนี้อ่ะ ตัวนี้สบไปนานนะบ่
ไป เกิดคงเกิดนะ
<laughs> บ่เป็นเลยมามาดิ
ย่านว่ะ
<laughs> ไอ้มิวยานควาย <laughs> เกี่ยมเกิดแล้วเนาะตัวนี้อะเนาะโอ้ควายควายเฟือกตัวนี้อ่ะ ควายเฟือกไปไปเบิ่งตัวนี้นี่นี่เปิดแล้วเอาเอาเอาเจือกเสื้อนี่
มีควายออกเลือดอ่ะมีเอ้ย
นี่
เอ้ว่าซากเลย
มียังมีแปดโตเนาะ
เขาสิตายหมด
อ่า โอ้งามเด้
ไม่ดอกควายมาซากมันนี่ตัวนั้นก็ซากนี่ ไป
อ้ามันเยอะแล้วเนาะถือฝาเยอะแล้วตัวนี้ แล้วปล่อยอยู่นาบ่
เอาเข้าส่วนย่างเขาเนี่ย
เออปล่อยสวนหญ้าว่ะ
เออว่าที่บางนำ
เออ โอ้ม้วนแต่เนาะหลายโต เริ่มควายไปสวน ไปสวนหญ้าเนาะปล่อยสวนหญ้า ตอนนี้ก็บ่าวเสียงก็ไล่ควายไปปล่อยอยู่สวนหญ้าเนาะ ควายพอเฒ่าเนาะ สวนหญ้าก็บ่ใกล้เนาะเกี่ยมฮอดแล้วเนาะ ทุกคนตื่นนอนเช้ามากะมาเอาควายมาปล่อยเนาะควายมาปล่อย กับหลานน้อยนี่โอ้ยังตัวหนึ่งอยู่อุ่นแล้วบ่ <laughs> นี่โอ้แล่นมาแล้วเนาะนี่ ปล่อยควาย โอ้คักหลายเนาะนี่ได้บรรยากาศงามงามตอนเช้าทุกคน
อ้าทุกคนเราขี่มัน
เออ บรรยากาศยามเช้าเนาะไล่ควายไปปล่อยอยู่สวน โอ้คักแท้เนาะ
มุ้ยมันขี่กันนั่นอยู่ จะพ้องมันขี่
ท้าซะก่อน นี่ ทึกเยอะเด่นตัวนี้เนาะ <laughs> มาปล่อยอยู่สวนหญ้าเนาะเพราะว่าสวนหญ้านี่จะถึกถึกละเนาะเพราะว่า เขาเจ้าจะเฮ็ดเฮ็ดทางใหม่เนาะทางนี้จะออกไปสู่ อย่างหลายหลายบ้านทางนั้นเนาะ หุยแม่ <laughs> เขาสวนนี้เนาะ เก็บให้เขาปล่อยอยู่สวนเนาะ เพราะว่าจะได้ละสวนแล้วก็เฮอมันเขาอันเล็มหญ้านะ เฮ้ย <laughs> เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เนี่ยเขาเคยได้ลูกมาดิเออ เออ มาปล่อยอยู่สวนนี้เนาะ มื้อแลงตอนตอนแลงจังมาเอาเนาะ จังมาเริ่มเมื่อว่ะ เออตอนแลงจังมาเริ่มเมื่อ โอ้คักหลายเนาะ
คอยลงแทงค่ะคอยลงแทง
เออยังยังทางอุ่นเลยว่ะ โอ้ยังยังมาอุ่นมือ ยังกี่โตอุ่นน่ะ
ห้าหกตัว
ห้าหกโตอีกว่ะโอ้ควายไล่ทุกคนเอ้ยนี่มาอุ่นแล้ว
เข้าสู่กว้างเลย
อ๋อเกมไหลมาเข้าสวนอีกแล้วเนาะงามแท้เขาจะอยู่เขตนี้เลี้ยงควายหลายเลยทุกคนเลี้ยงควายหลายอาชีพหลักๆเขาก็คือเฮ็ดนาแล้วก็เลี้ยงงัวเลี้ยงควายแล้วก็เฮ็ดสวนผักเทียมสาลีเนาะปลูกสาลีนี่
เขาสิเขาอ่ะ
โอ้ตัวบักเยอะๆเนาะแต่ก็เป็นผืนแบบบ้านๆเนี่ยฟืนบ้านๆนี่แหละ
เขาสิเขาอ่ะ ควายหน่อยเบอร์เขาบ่เสีย
นี่ควายควายควายหันมือเข้าควายหัน
ดีแล้วเสียนั้นมันมันไป
อืม โอ้ยตาแพงแต่เนาะ
เอาเนี่ยควายเขาอยู่กันเรื่อง
ว่าม่วนแต่ทุกคนเนาะเลี้ยงควายหลายตัวนี่
อาจจะให้เฮ้ยทุ่งไข่อ่ะควายนี่คือเขา
สวนหญ้าเมืองเมืองคำทุกคนเนาะนี่ก็คือเมืองคำแขวงเซียงขวางทุ่งนาเขาเจ้าเขาเจ้าจะบ่ได้ปะว่างเป้าเลยทุกคนเนาะเขาจะเฮ็ดสวนผักเทียมสวนผักหอมนี่
ไปเอาเนอะ ควายนี่
ป้าทุ่งนาเขาอ่อนสอนเนาะ
ไปเมื่อหา
สวนหญ้าพอเฒ่าเนาะพอเฒ่าก็คือพอเฒ่าพอต้าเนี่ยทุกคนเนาะนี่อืมม่วนเนาะ <laughs> เขาเจ้าเลี้ยงงัวเลี้ยงควายนี่ม่วนแท้เด้เนาะดินก็กว้างเนาะดินเขาเจ้าเนาะถึงสวนหญ้าปล่อยตามสวนหญ้ามื้อเร็วบ่ได้ปล่อยตามสวนหญ้าเขาก็ปล่อยไปตามทุ่งนาเนาะอยู่
ได้เนื้อทึกเครื่องลูกแดง
มีอาจูจี้นะกระเด้อ
จีจี
นี่จูจี้
เออแมงจี้
มันจี
นี่เอานำขี้ควาย
นี่แหละแมงจูจี้ไปเก็บไปขุดเอาบนที่สวนหั่น
นี่ก็คือสวนผักหอมของชาวบ้านอยู่ที่บ้านเพียงจันทุกคนทุ่งนานี่เขาเจ้าจะส่วนหลายเขาจะกับบ่ปะไว้เฮอว่างว่าซั่นซะเนาะเขาจะปลูกผักหอมผักเทียมนี่นี่มีมีกี่เจ้าเอ็ดไอเนี่ย
อันนี้เจ้าเดียว
เจ้าเลี้ยวป้าทุกคนลาเนาะ <laughs> เฮ็ดเอแต่เนาะทุ่งนาเขานี่เขาจะบ่ได้ปะไว้เฮอว่างๆเขาอันนี้อันนี้เขาเจ็ดหมดนี่เขามาหัวหมดเลย
หัวเมื่อเอ็ดเทียมได้เอ็ดอันตูดินได้
โอ้เนาะความรู้มั่นของเขาเจ้าทุกคนเป็นตาสะอ้อนเนาะทุกคนทุ่งนาทุ่งนาเขาเจ้านี่
ตื้อเนี่ยเอเนี่ย
ทางเตอนี่ลงนี่แม่นหมดเนาะเอ็ดแม่นหมดเลยเนาะอู้ลาเนาะความรู้มั่นของชาวเมืองคำ